สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีย่างไปเฮ็ดงานก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องชมจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิโรยลาเนาะจ้าเนาะช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มลมแล้วก็หนาวเย็นมาแล้วจ้ายี่สิบกว่านี่ก็หนาวสำหรับหวีเนาะจ้าเนาะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศชมไปนำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้องจ้าดอกแบล็คเบอร์รี่จ้าดอกไม้โรยราหมดแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีสีเขียวแล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่ระหว่างเดือนสิงหานี่พอสิ้นเดือนนี้ไปก็สิเริ่มเย็นกว่าเก่าแล้วจ้าหวีก็เลยฟ้าวเก็บบรรยากาศไว้เป็นความทรงจำเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเราสิได้ชมใบไม้ร่วงแล้วจ้า <laughs> ชมต้นไม้ดอกไม้ป่าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหวีก็ย่างไปถ่ายไปเรื่อยจ้า <laughs> อุ๊ยมาแล้วจ้าหมากเล็บแมว <laughs> สุกเต็มต้นแล้วจ้าต้นนี้เป็นต้นอยู่ของเพื่อนบ้านจ้าย่างผ่านก็ไปเก็บกินเรื่อยอยู่แต่ว่าตอนนี้บ่เหลือแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> นกกินหมดแล้วมั้งเจ้าของบ้านเพิ่นบ่กินมีแต่หวีกับนกก็ช่วยกันกิน โอ้ยเห็นแล้วเปรี้ยวปากจ้าน้ำลายไหลยิ่งดึกๆง่วงๆนอนบ้านหลังนี้สงสัยสิหมดแล้วแต่ว่าอีกตรงข้ามบ้านคุณโรเบิร์ตกับคุณโรแลนด์อยู่หม้องกลางนั่นเป็นของคุณแบงค์เหลือหลายอยู่จ้านี่จ้าต้นที่มักหลายสีส้มงามคักจ้า ทางวิทยาศาสตร์เพิ่นเอาไปเฮ็ดยาเด้อจ้านี่ พอมันสุกหลายๆช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเพิ่นจะเก็บจ้า นี่ หวีนึกบ่ออกชื่อภาษาไทยมันชื่อหยังนี่จ้า ดกดกเบิ่งดูพี่น้องพู้นน่ะ ทางเข้าที่ทำงานจ้า บ่มีรั้วหวีก็จอดถ่ายนะ <laughs> เก็บมาให้พี่น้องชม เทิงเจ้าของเองก็สะออนพู้นน่ะ ดกคักดกแน่ ต้นหยัง หมากหยังจ้าภาษาไทยนี่ นึกบ่ออก บ้านหลังนี้งาม บรรยากาศดีคักจ้า ก่อนสิถึงที่ทำงาน ต้นน้อยน้อยจ้า บ่ได้ต้นใหญ่ มาอีกแล้วจ้านี่ <laughs> อยู่ตรงที่ทำงานจ้า หลายหลายมองไปทางใดก็สวยก็งาม เว้าต่อเรื่องของต้นนี่เนาะจ้าเนาะ ต้น ต้นเรินเพิ่นเอิ้น เวลาสุกแล้วเก็บประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเอาไปเฮ็ดเจลลี่จ้า เจลลี่กินกับทอดเนื้อกินกับสเต็ก หรือว่าปั่นเป็นน้ำผลไม้ก็แซ่บ ทางวิทยาศาสตร์เป็นยาจ้า ตรงนี้ก็อยู่ที่ทำงานอยู่แคมปิ้ง ถ่ายไว้ซุหม้องซุมุม <laughs> หลงใหล มันงามแหมจ้า สีสดใสดี ยิ่งขึ้นอยู่กับภูเขาเนี่ยมันสวย พี่น้องเบิ่งทางย่างหวีไปย่างไปเฮ็ดงาน อยู่บริเวณในแคมปิ้งเลยเดะจ้าหม้องนี้ แต่สมัยปีที่แล้วก็มีรถเนาะจ้า เจ้าของเก่า ก็ได้ขี่กับหมู่อาศัยกับหมู่ไปเฮ็ดงาน ตอนแรกมาเฮ็ดใหม่ใหม่ปีนี้ได้ย่างเดะจ้านี่ สั่วสิไปฮอดหม้องที่เฮ็ดแต่ละจุด นี่ผู้คนที่พักแคมปิ้งเพิ่นพาหมามาย่างออกกำลังกาย เพิ่นมักย่างออกกำลังกายจ้า แล้วหม้องนี้มันสดชื่นน่ะจ้าแคมปิ้ง ธรรมชาติล้อมรอบ ต้นไม้ดอกไม้ก็หลาย จ้าเว้าต่อหม้องหั้น บัดทีนี้หวีก็เลยได้ปั่นจักรยาน มื้อใดอากาศดีก็สดชื่นปั่นจักรยาน มื้อใดฝนตกก็ลำบากอยู่ เพราะว่าทางมันเนินสูงแต่ละจุดบ่แม่นใกล้ใกล้ มันกว้างใหญ่ไพศาลอีหลีเด้อจ้าแคมปิ้งนี่ แล้วก็ถามเพื่อนที่ทำงานว่า มันคือขึ้นหลายแท้ต้นอันนี้ เธอรู้เรื่องกับมันบ่ หลังจากที่เฮ็ดกับข้าวอิหยังกินได้แล้ว เพิ่นบอกว่า ถ้าหมาก หมากเลิ่นเนาะ ภาษาอยู่นี่เพิ่นเอิ้น ขึ้นหลายๆเนี่ย ฤดู ฤดูหนาวปีนี้เตรียมตัวโลด เพราะว่าหิมะสิตกหลาย แล้วก็หนาวว่าซั้น โอ๊ย สิบ่ตายบ่หวีน่ะ <laughs> จะรอดหนาวบ่หนาว บ่อยากให้มาถึงเลย ความเชื่อแล้วก็เป็นจริงของทุกๆปี ถ้ามันขึ้นดก เพราะว่าก็บ่ได้ดกทุกปีอะจ้า เพิ่นก็เลย พอเห็นต้นนี้ปึ๊บ เอาแล้ว ปีนี้หน้าหนาวหิมะมาเต็มแล้วว่าซั้น หวีก็เลยได้รู้ความเป็นมาของต้นนี้นำ ถ้ามันดก หิมะจะตกหลายจ้า เอา ก็รอดมายี่สิบสี่ปีแล้วเนาะจ้า หนาวจนเป็นน้ำแข็งจนมือหยิกก็ผ่านมาแล้ว อีกปีหนึ่งก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> อดทนเอา หาเงินจักสี่ห้าปีก็สิกลับไปอยู่บ้านเราล่ะจ้า หน้าร้อนก็สดชื่นอยู่จ้า เป็นตาอยู่ แต่ว่าหน้าหนาวบ่ไหว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย